วันนี้มาดูคลิปสนุกสนุกกันค่ะเพื่อนๆ มีคนถ่ายคลิปมา เขาบอกว่าต่างชาติคนนี้เป็นคนดังที่มาจากอังกฤษเลยนะคะ มีจังหวะที่แบบโอ้ช็อตสายตาระหว่างกำลังเดินเล่นอยู่ที่สวนลุมพินีโอ้ทำไมมีเสียงเพลงและทุกคนก็เต้นกันหมดเลย พอเห็นคนไทย dance มันๆตัวเองก็เลยไปยืนข้างๆ แล้วก็โยกตามจังหวะเป็นแอโรบิกที่แบบว่ามันๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ต่างชาติเท่านั้นนะคะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมา มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ ต่างอมยิ้มกันยกใหญ่ แล้วก็มองแหมจังหวะมันได้จริงๆแอโรบิก dance เมืองไทยเนี่ย แถมยังมีการโบกไม้โบกมือด้วย คนเต้นเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ส่วนต่างชาติที่มาเมืองไทย พอเห็นครั้งแรกก็รีบอัดวิดีโอใหญ่เลยค่ะ แล้วมาดูคือบรรยากาศเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนที่อยากจะมาออกกำลังกายเท่านั้นนะคะ มีต่างชาติบางคนคือตั้งใจมาอัดคลิปวิดีโอที่สวนลุมพินีนี่แหละค่ะ เป็นบรรยากาศ dance ที่แบบว่าแหมพอเห็นแล้วก็ต้องโยกย้ายโยกย้ายตามไปด้วย คือแบบเป็นบรรยากาศที่เห็นแล้วตลกมาก ต่างชาติเขาคงแบบไม่รู้ว่าฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามีคนมาเต้นกันเพียบเลย ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ ยกแข้งยกขากันตามจังหวะแบบดูแลสนุกมากๆ แต่ละคนพอเห็นบรรยากาศแล้วก็แบบอดอมยิ้มไม่ได้ค่ะ เรียกว่าได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความสุขเลย มีหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าแอโรบิกที่สวนลุมโซนต้นปาล์มนี่สนุกมากที่สุดละเต้นตั้งยี่สิบกว่าปีที่แล้วบางคนบอกว่าไปแรกๆก็เขินแน่นอน เพราะว่าเต้นตามไม่เคยทันเลย และเมื่อก่อนเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะ และที่สำคัญแต่ละคนเนี่ยมาเต้นกันแบบใส่เต็มมากเลย แต่ว่าล่าสุดเหมือนกับว่าจะซอฟต์ลงเยอะแล้วค่ะ บางคนบอกว่าฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาเก่งเนาะ คือเต้นตามได้ทุกช็อตเลยอะบางคนบอกว่าต่างชาติมาเมืองไทยเนี่ยเขาคงจะมีความสุขมากๆ เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยได้เต้นแล้วก็เต้นแบบฟรีๆไม่ต้องไปเสียเงินด้วยสินะ เดี๋ยวเธอซอฟต์พาวเวอร์ไทยใหม่ ก็คือการเต้นแอโรบิกในสวนสาธารณะนี่แหละ บางคนบอกว่าตอนที่เราไปเมืองนอกอะ่ะไม่มีประเทศไหนเขาเต้นกันแบบนี้เลยนะ เรียกว่าแอโรบิก dance ของคนไทยเนี่ยเป็นความสุขแบบมีแค่หนึ่งเดียวในโลกจริงๆ บางคนบอกว่าแค่เราเห็นคลิปคนเต้นแอโรบิกแล้วแบบมีเพลงมันๆแค่เนี้ยก็รู้สึกแล้วว่าสนุกบางคนถามเลยนะคะ บอกขอโทษนะคะ คือที่เนี่ยเขาเริ่มเต้นกันกี่โมง มีคนมาตอบให้เลยค่ะ ว่าเริ่มเต้นห้าโมง บางคนบอกว่าเพื่อนของเพื่อนน่ะมาเที่ยวเมืองไทย แล้วเขาบอกว่าไปเดินสวนลุม พอเห็นแบบเนี้ยเขาขออยู่ด้วยเลย เพราะว่าเพลงสนุกดนตรีมันมากๆ ต่างชาติเขาบอกว่าคือพอได้ยินเพลงสนุกสนุกแล้วแบบว่าหยุดไม่ไหว ขอเข้ามาเต้นด้วยคน บางคนบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเต้นแอโรบิกในสวนสาธารณะมันๆแบบเนี้ยมีที่เดียวในโลกที่เมืองไทยหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าคงฟังไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ แต่ว่าจังหวะมันได้อะ บางคนบอกว่าอยากให้มีที่เชียงใหม่บ้างจังเลยอะ มีแต่ในกรุงเทพ และเห็นแบบนี้สุขใจ เข้าใจเลยนะว่าประเทศอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีความสุขไม่เหมือนเมืองไทยหรอก บางคนบอกว่าอุ๊ยแล้วอย่างนี้เต้นฟรีหรือว่าเสียตังคะ บางคนบอกว่าสำหรับเรานะเจอทีหนึ่งแล้วก็อดไม่ได้เลย อย่างน้อยต้องสามเพลงรวด บางคนบอกว่านี่แหละพากันเต้นถอดสเต็ปได้แล้วก็หัวเราะกันมันสุดๆเลยล่ะแล้วก็หลายๆคนนะมาบอกว่าโอ้โหอยากจะเต้นบ้างจังเลยอะแต่ว่าเสียดายบ้านอยู่ไกลถ้าอยู่ใกล้ๆนะไปเต้นด้วยแล้วล่ะแล้วก็บางจังหวะนะคะมีชาวต่างชาติเดินผ่านมาพอเดินผ่านที่เต้นแอโรบิกแหมได้ยินเสียงเพลงแล้วแบบหยุดไม่ได้ต้องเต้นตามซะอย่างนั้นนะเห็นแล้วแบบตลกดีค่ะบางคนก็บอกว่าเรายังเป็นเลยอะได้ยินเสียงเพลงเป็นไม่ได้เดินผ่านมันก็ต้องแบบว่ามีกระยุกกระยือนิดนึงป่ะใครจะไปอดใจไหวแล้วก็มีต่างชาติบางคนคือแบบว่ากำลังเข็นลูกมาได้ยินเสียงเพลงแล้วทนไม่ไหวขอเต้นตามเป็นอะไรที่แบบตลกมากๆเลยค่ะแต่ว่าต่างชาติเวลามาไทยเนี่ยถ้าไปสวนลุมที่เห็นไปบ่อยก็คือจะต้องยกกล้องถ่ายรูปมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้เลยนะคะบางคนบอกว่าก็แหมนี่แหละฝรั่งที่เขาเข็นลูกมาลูกก็ต้องดูสุขภาพก็ต้องมานะจ๊ะอดไม่ไหวจริงๆคนไทยเป็นคนสนุกไงเห็นแบบนี้แล้วต้องขอลองบ้างสักครั้งหนึ่งก็ยังดีแล้วก็หลายๆครั้งเป็นบรรยากาศที่เขาบอกว่าเห็นได้ง่ายมากๆต่างชาติกำลังเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็พอหยุดมองเอ๊ะแรกๆก็หยุดมองธรรมดาแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไหวจะต้องขอมาเต้นด้วยตลอดเลยบางคนก็บอกว่าแหมขนาดเราเป็นคนไทยอะไปแรกๆเรายังอายเลยค่ะแต่ว่าพอหลังๆแล้วก็ใส่ไม่ยั้งเลยล่ะแล้วก็มีต่างชาติบางคนเดินมาเป็นคู่แรกๆทำเป็นเดินชมสวนแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอไปทั่วสักพักหนึ่งทนไม่ไหวแยกย้ายผู้หญิงแบบขอมาเต้นด้วยใส่รองเท้าแตะก็ไม่เป็นไรชุดไม่ได้แต่ใจรักขอแบบว่าโยกย้ายเต้นแอโรบิกซะหน่อยนึงเถอะเรียกว่าเจอจังหวะเพลงแล้วไม่ไหวจริงๆคนเยอะคนน้อยไม่สนใจแล้วคราวนี้จังหวะได้ขอโยกย้ายใส่สะโพกสักนิดหนึ่งบางคนบอกว่าแม้เห็นแบบนี้แล้วสาวสวนลุมนี่งามจริงๆเลยบางคนบอกว่าสวนลุมจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปแน่ๆโดยเฉพาะมุมที่มีแอโรบิกเนี่ยบางคนบอกว่าคุณครูที่นำเต้นอยู่ตรงไหนคะมองไม่เห็นเลยอะบางคนบอกว่าแหมถ้าเป็นเรานะคงจะผ่านเดินไปเฉยๆไม่ได้อะเพลงขนาดนั้นขอหยุดเต้นสักนิดนึงละกันแล้วมาดูบางคลิปนะก็เป็นต่างชาติเรียกว่ามากันทั้งครอบครัวเลยแล้วก็มีตัวน้อยๆมาด้วยนะแต่ว่าคือพอผู้หญิงเนี่ยได้ยินเสียงเพลงแล้วหยุดไม่ไหวจริงๆค่ะอย่างว่าแหละคุณพ่อคุณแม่คงจะเป็นขาแดนซ์พอได้ยินเพลงแบบนั้นแล้วหยุดไม่ไหวลูกก็ชอบเต้นอยู่แล้วแหมโยกย้ายใส่สะโพกกันใหญ่เลยท่าทางจะมีความสุขมากๆเลยนะคะบางคนบอกว่าสวนลุมเนี่ยน่าไปจริงๆเนาะบรรยากาศก็ดีดีมีบางท่านนะมาบอกว่าแอโรบิกฟรีที่มีครูนำเต้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นที่อื่นก็มีนะที่สวนรถไฟจะมีตั้งแต่ห้าโมงสิบนาทีจนถึงห้าโมงสี่ สิบ ส่วนที่สวนจตุจักรก็มีแอโรบิกนำเต้นเหมือนกันจ้ะที่สำคัญฟรีด้วยนะ จะเริ่มตั้งแต่หกโมงจนถึงหกโมงครึ่งบางคนบอกว่าความสุขอ่ะคือหาที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเสียเงินเลยถ้ามาเมืองไทย เรารู้สึกว่าเราอะโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดในเมืองไทย บางคนบอกว่าแม้เห็นต่างชาติมาแบบนี้แล้ว เราในฐานะคนไทยรู้สึกสุขใจมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กเขาก็อยากเต้นเนอะสุขภาพดีไม่มีซื้อขายอย่างว่าล่ะค่ะ เมืองไทยเนี่ยสนุกสุดใจที่สุดละแล้วก็มีบางคนมาถามนะบอกว่าที่สวนลุมเนี่ยมีเต้นวันไหนบ้างคะครีเอเตอร์บอกว่ามีเต้นแอโรบิกทุกๆวันเลยค่ะ ซึ่งบรรยากาศในคลิปวิดีโอที่มีต่างชาติมาร่วมเต้นแอโรบิกเนี่ยนะคะ มีเยอะมากๆให้เห็นทุกๆวันเลยสำหรับครีเอเตอร์ท่านนี้สงสัยจะไปออกกำลังกายที่สวนลุมทุกวันเลยค่ะ ก็เลยมีการเก็บภาพบรรยากาศชาวต่างชาติที่มาเมืองไทย ไม่ได้แค่มาท่องเที่ยวเท่านั้นนะคะ ยังมาออกกำลังกายมีความสุข แถมช่วยสร้างซอฟต์พาวเวอร์ในเมืองไทยซะด้วยสิ แบบนี้แหละ ต่างชาติถึงอยากจะมาเมืองไทย ดูชุดสิ ไม่ได้เข้าเลยนะ ไม่ได้เตรียมมาออกกำลังกาย รองเท้ายังเป็นแบบส้นสูงอยู่เลย แต่ว่าสเต็ปเนี่ยหยุดไม่ไหว ซ้ายขวาซ้ายขวา ขอแบบแหมไหลลื่นซะหน่อยเหอะ ออกสเต็ปสักนิดก็ยังดี แถมมีของพรุงพรังถือมาด้วยนะคะหลังจากได้โยกย้ายแอโรบิกแดนซ์จนพอใจละ ก็ถือกระเป๋าเดินกลับที่พักตามระเบียบค่ะ เป็นภาพที่แบบว่าเห็นแล้วตลกจริงๆ สงสัยจะคิดในใจ ขอออกสเต็ปก็ยังดีเถอะ เพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ออกสเต็ปเยอะๆเหมือนที่เคยทำหรือเปล่า ผ่านมาสวนลุมแล้วก็แหมเป็นโอกาสที่ดี ขอโยกซะหน่อยเถอะบางคนบอกเห็นแล้วตลกอะต่างชาติคงอดใจไม่ไหวจริงๆ ยิ่งเพลงที่เปิดน้ำมันขนาดนี้ ห้ามขาไม่อยู่ บางคนบอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยเต้นฟรีแอโรบิกแล้วก็มีเกือบจะทุกสวนสาธารณะเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเมืองนอกแล้วก็เวลาจะไปเต้นแอโรบิกต้องไปเต้นในยิมหรือว่าเป็นสถานที่ส่วนตัวเท่านั้น แต่ว่าบางคนก็บอกนะคะบอกว่าของเราอ่ะมีเก็บค่าไฟคนละสิบบาท แต่เราก็ช่วยจ่ายนะคะ ถือว่าแลกกับสุขภาพ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วน่ารักมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของไทยเลย การมาเต้นแอโรบิกตอนที่ต่างชาติมาเดินเล่นที่สวนลุม เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ